สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ลุงยามาขอโชคขอลาภนะครับที่ ศาลเจ้าพ่อเกาะกระดาษนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าวัดชมโพธยารามนะครับตำบลโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ศาลนี้ตั้งอยู่ใต้ต้นโพนะครับหน้าซุ้มประตูก็คือปากทางเข้านั่นเอง ปากทางเข้าวัดประมาณ400 เมตรนะครับ ซึ่งลุงยาถูกเลขมา2งวดแล้วนะครับท่านผู้ชม2วันติดๆเลย3ตัวตรงๆนะครับเมื่อวันที่14ลุงยาถูกเลขฮานอยพิเศษนะครับ218ถูก3ตัวตรงๆเลยแล้วก็เมื่อวานนี้ถูกราวเที่ยงนะครับ018เมื่อวานนี้108หรือ018นั่นแหละถูก3ตัวตรงๆเลย2วันติดๆเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้16มีนาคม68นะครับลุงยาก็นำน้ำแดงมาถวายแล้วก็ถวายเงิน100 บาทถวายเป็นสังฆทาน ให้เจ้าพ่อเกาะกระดาษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ที่ซุ้มประตูที่ศาลแห่งนี้นะครับทั้งกุมารทองกุมารีทุกๆพระองค์เลย วันนี้ลุงยาก็จะมาจุดธูปขอโชคขอลาภแล้วก็ถวาย น้ำแดงนมไข่ต้มนะครับ นะครับ ก็จะ น้ำแดง3ขวดนะครับแล้วก็จะมี เยลลี่ แล้วก็จะมีนม มีไข่ต้ม2ฟองนะครับ ซึ่งลุงยาก็บนไว้ <laughs> เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ถูกราวเที่ยงตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม018แล้วก็วันก่อนนะครับวันที่14ถูกเลขฮานอยพิเศษ218นะครับ3ตัวบนตรงๆเลย2วันติดๆนะครับ เมื่อวานนี้ลุงยาก็ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม เผอิญ <laughs> ถูกราวเที่ยงแล้วก็เลยไม่ได้ลงนะครับเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปที่เขย่า วันนี้เป็นวันที่3นะครับขอโชคขอลาภ เจ้าพ่อปู่เกาะกระดาษนะครับ อยู่ซุ้มประตูวัดชมโพธายารามนะครับปากทางเข้าเลย ถนนเลี่ยงเมืองนะครับหน้าเลี่ยงเมือง ซึ่งวันแรกลุงยาใช้ติ้วเขย่านะครับท่านผู้ชม ใช้ติ้วเขย่าได้218นะครับเมื่อวันที่14วันที่14มีนา แล้วก็เมื่อวานนี้วันที่15มีนา <laughs> ลุงยาล้วงไหนะครับท่านผู้ชม ก็ถูก2วันติดๆเลยวันนี้ก็เลยเอาทั้งติ้วทั้งไหนะครับ <laughs> 2อย่างก็คือจะเขย่าติ้ว1เลขแล้วก็ไหอีก1เลขนะครับ เพื่อขอเป็นแนวทางโชคลาภสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับ จะใช้ติ้วเขย่าก่อนนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ปรากฏว่าออกมา <laughs> ทั้งติ้วเลยนะครับ <laughs> ลุงยาคิดว่าเจ้าพ่อไม่ให้เขย่าติ้วแล้วนะครับ หล่นหมดเลย เดี๋ยวเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะล้วงไหนะครับท่านผู้ชมเก็บติ้วแล้ว <laughs> นะครับ ออกมาหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ที่ไม่ได้ <laughs> ร้อน
จังหวะลูกที่2นะครับ <laughs> หล่นลงมา3แต่ว่าลุงยากำลังล้วงอยู่นะครับท่านผู้ชมล้วงไหมีกล้องมาถ่ายเลข3ก่อนลุงยาไม่เห็นนะครับเลข3
ท่านผู้ชมอันนี้ <laughs> ร่วงลงมาไม่เห็น
หลังจากขอโชคขอลาภแล้วนะครับ 9 8 3 1 1 3 8นะครับกลับไปกลับมา 3 1 1 3 3 8 8 3นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้า วัดชมโพธายารามนะครับก็จะเห็นพระสถูปเจดีย์ พุทธคยาทรงพุทธคยานะครับใกล้ๆประมาณ 400-500 เมตรนะครับ บรรยากาศนะครับรอบๆศาลเจ้าพ่อ เกาะกระดาษนะครับก็จะมีต้นโพต้นใหญ่ครับท่านผู้ชม ต้นโพใหญ่มากเลยเพิ่งจะผลิใบนะครับ
ในพระเจ้าค่ะแล้วก็คือ ในเรื่องคือ
บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชมบรรยากาศทางเข้านะครับทางเข้าวัด ชมโพธยารามนะครับ เจดีย์ทรงพุทธคยา พระเจดีย์งดงามยิ่งใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือบรรยากาศทางเข้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปถวายสังฆทานให้ เจ้าพ่อเกาะกระดาษกุมารทองกุมารีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้ลาภลุงยามา2วันแล้วนะครับ <laughs> ถูก3ตัวตรงๆมา2วันแล้วนะครับซึ่งวันนี้วันที่16ขอให้แตกวันที่13อีกวันนะครับ <laughs> 3ตัวตรงๆ อันนี้คือเจดีย์ทรงพุทธคยานะครับ จำลองแบบจากประเทศอินเดียพุทธคยาเลย ก็ลุงยาก็มาใส่ตู้2วันแล้วนะครับก็วันละ100นะครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้100บาทนะครับก็คือวันก่อนถูกแล้วก็เมื่อวานถูกวันนี้ก็มาใส่อีก100บาทนะครับ ถวายเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานและสร้างพระปฏิมากรให้ ถวายเจ้าพ่อเกาะกระดาษกุมารทองกุมารีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคให้ลาภนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเงินไปใส่ตู้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ตั้งใจถวายเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานและสร้างพระปฏิมากรนะครับ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธานนะครับ สาธุสาธุวันนี้ขอให้แตก3ตัวตรงๆครับ